สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive แล้วก็เว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ อันนี้ก็ตอบสนองกับคนที่มาคอมเมนต์ในตัวของรีวิวตัวหนึ่งนะครับ บอกว่าอยากเห็นตัวรีวิวของ OPPO Enco Free รุ่น ดับเบิลยู สาม หนึ่ง ที่เพิ่งเปิดตัวในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ อ่าผมจัดมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่าหูฟังตัวนี้เป็นอย่างไรและคุ้มค่าหรือเปล่า เอาละครับก่อนที่เราจะมาแกะกล่องก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องคุณสมบัติกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็มีความน่าสนใจในเรื่องของสเปคด้านหลังตัว เครื่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับเรื่องของ การต่อเชื่อมบลูทูธแบบ Seamless นะครับ มี Bass Mode ก็คือ ตัวเบสนั้นนะจะมีกำลังที่สูงขึ้นนะครับ มี Dual Microphone นะครับ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนระหว่างการคุยได้นะครับ แล้วก็มี Touch Control มีตัวของ Ear Detect นะครับ ก็คือว่าถอดหูฟังออกปุ๊บเสียงจะหยุด กันน้ำได้แบบ ไอ พี ห้าสิบสี่ แต่ก็ยังไม่แนะนำให้ลงน้ำอยู่ดีนะครับ เอาละ เรามาแกะกล่องเลยดีกว่า เพราะว่ากล่องนั้นก็จะเป็นระบบดูด เหมือนกับหูฟังทั่วไป แกะจะยากนิดนึงนะครับ ปื้อ อ่ะ เนี่ยครับออกมาก็หน้าตาเป็นทรงกลมนะครับ ก็เหมือนกับตัวของหูฟังยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ H นะฮะ แต่ว่าผิวสัมผัสของตัวกล่องนั้นน่ะ จะเป็นผิวสัมผัสแบบ ค่อนข้างด้าน นะครับ ค่อนข้างด้าน แล้วก็ มาพร้อมกับตัวชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็โลโก้ OPPO แต่อย่าหันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว อ่านเป็นอย่างอื่นไปนะครับ แล้วก็ ตัวของหูฟังก็จะเก็บไว้อย่างนี้ สวยหรู แต่ว่าจะไม่มีเรื่องของไฟสถานะอยู่ข้างหน้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าตาตลับแป้งทั่วมาดาทั่วไป ต่อมานะครับเรามาแกะกล่องข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในก็จะมีแค่ Quick Guide นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่า มันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถจะอ่าน Quick Guide ได้นะครับ แล้วก็จะมีแบงของใบรับประกันตัวเครื่องนะครับ ใบรับประกันก็จะมีหลากหลายภาษา ส่วนจุกนะครับ จุกที่ เปลี่ยนนะครับ ก็จะมี เท่านี้นะครับ อันนี้ไม่ขอแกะให้ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวทำหายกันนะครับ ส่วนตัวของพอร์ตชาร์จไฟนะครับ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง จะเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นแบบธรรมดา อย่างที่คุณได้เห็นกันนะครับเนี่ยครับก็คือเบื้องต้นของภายในกล่องตัวของ อ่า OPPO Enco Free ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมีหน้าตาสวยงาม แต่ว่าในประเทศไทยขายแค่สีเดียวคือสีขาวอย่างที่คุณได้เห็นกันทั้งหมดนี้นั่นเองครับ เอาละครับสำหรับในการ pairing ครั้งแรกนะครับของตัวหูฟัง OPPO Enco ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด นะครับ ก็วิธีการง่ายๆครับ แค่เปิดฝามานะครับ แล้วก็ปล่อยให้มัน pairing ไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจออัตโนมัติ แต่ว่าด้วยความว่าบางทีจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ก็ขอวิธีสาธิตอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเข้าไปที่ Quick Setting แล้วก็เลือก Bluetooth จากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้ตัวเครื่องนั้น detect กันเองนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่ง ซึ่งในลักษณะของการขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กด Connect ปล่อยให้มันเชื่อมต่อไปเองนะครับ จนกว่านี่ครับจะขึ้น ก็จะมีการบอกว่าตัวกล่องนั้นเหลือแบตเท่าไหร่นะครับ หูฟังแต่ละข้างนั้น มีเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเข้าไปดูตัวของคู่มือผ่านเครื่องได้นะครับ ก็เช่นตัว Quick Match จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็การสั่งงานนะครับ ก็จะเป็นการทัชที่ตัวก้านนะครับ จากนั้นตัว Auto Play และ Pause ก็คือการดึงหูฟังออกจากหู ส่วนตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ Sound Effect ที่จะมีการปรับตัวของ Dynamic Mode นะครับ แล้วก็ มีตัวของปรับ Equalizer ได้ด้วย ซึ่งที่จริง Enco Free ก็ทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของ Setting กันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็น Phone Audio อันนี้ก็คือใช้สำหรับคุยโทรศัพท์ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่า Media Audio คือเรื่องของการฟังเพลงนะครับ สุดท้าย จะเป็น Share Contact ก็คือปล่อยให้ตัวเครื่องนั้นสามารถที่จะรับฟัง Contact ว่าเป็นชื่ออะไรได้ รวมไปถึงนี่ครับตัวของ อ่า High Quality Audio นะครับ เอ เอ ซี ก็ยังรองรับเหมือนกัน แต่ว่าในตัวนี้ก็ยังมีเรื่องของการเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในตัวนี้ได้เหมือนกัน ซึ่ง OPPO Enco Free นะครับ ก็จะมีลักษณะฟีเจอร์คล้ายๆกันแบบนี้ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่านะครับสำหรับตัวของ OPPO Enco ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด นะครับ แน่นอนว่าก็จะเป็นแบบ In Ear ถ้า ผมขอสารภาพว่าตั้งแต่แรกที่ผมเห็นมันมาเนี่ย หน้าตามันจะคล้ายกับ AirPods Pro อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มันจะเป็นจุก In Ear ถ้าใครไม่ค่อยชอบเรื่องของ In Ear เนี่ย แนะนำว่าไป Enco Free เพิ่มตังอีกนิดนึงก็จะได้คุณภาพที่ดีกว่านะครับ จะมีติ่งดำๆทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือเป็นการ detect ว่าตอนนี้จับอุปกรณ์แล้วหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ ตัวขั้วข้างล่างนะครับ ตัวขั้วตรง ที่ก้านมันนะครับ ก็คือตัวของการเสียบชาร์จนั่นเองครับ นะครับจะค่อนข้างจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันสามารถที่จะวางและเสียบชาร์จได้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของทั้งคู่เนี่ยจะมีไมโครโฟนนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งจะคอยจับเรื่องของเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของสีเงินมาให้ พร้อมกับปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม Touchpad ที่สามารถสั่งงานได้นะครับ Touchpad อยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถรูดเหมือนกับ Enco Free ในการปรับระดับเสียงได้นะครับ ส่วนจุกตัวนี้นั้นนอกจากเป็น in-ear แล้วคุณสามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนจุกได้นะครับ แต่ว่า ในลักษณะของความแน่นเนี่ย ผมต้องยอมรับว่าไอตัวของ ดับเบิลยู สามหนึ่ง เนี่ยจะแน่นกว่าตัวของ Enco Free อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันเป็น in-ear แท้ ในขณะที่ Enco Free นั้นจะเป็นลูกผสมระหว่าง earbud กับตัวของ in-ear นะครับ ซึ่งจะแน่นก็ขึ้นอยู่กับจุกว่าคุณใช้จุกแบบไหนนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ตัวของหูฟังตัวนี้กันนะครับ OPPO Enco ดับเบิลยู สามหนึ่ง นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็ หาว่ามันอยู่ด้านไหนนะครับ เนี่ยวิธีการใส่ก็คือสามารถที่จะใส่แบบนี้ ให้มันอยู่เลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็แค่นี้เองครับ ส่วนคุณภาพเสียงนะครับ เท่าที่เดี๋ยวลองกันว่ากับ การฟังเพลงนะครับ ว่ามันจะฟังเพลงรอดไหมนะครับ ก็ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิด Spotify ละ ก็จะลองเพลง เดิมๆนะฮะ เอาเพลงที่ เป็นแบบบรรเลงก่อนนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนครับว่า หูฟัง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั้น อาจจะไม่ได้ให้คุณภาพเสียงที่ดีลึกขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ลองฟังอยู่ก็ เสียงออกมานะครับ ก็ เบสหนักมาก เบสหนักค่อนข้างหนักใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติหนึ่งครับ ถ้าเราปลดหูฟังออกนะครับ มันก็จะหยุดเพลงโดยอัตโนมัติเนี่ยครับ หยุดเรียบร้อย อันนี้ครับเข้าสู่อีกโหมดนึงก็คือโหมดของ Bass Mode นะครับ ซึ่ง Bass Mode นั้นเนี่ย จะดันเบสที่ค่อนข้างลึกมาให้นะครับ ก็อาจจะบางทีลึกไปนะครับ แล้วก็เหมาะกับเพลงที่น่าสนุกสนุกนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติแตะไปที่ฝั่งซ้ายอีกสองที จะเป็น Balance Mode นะครับ Balance Mode เนี่ยก็คือเสียงออกมาก็จะให้คุณภาพเสียงที่เรียกได้ว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ลึกไปทางใดทางหนึ่งมาก ก็เป็นอีกโหมดที่คุณภาพนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราแตะทางข้างขวาสองครั้งนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่การเปลี่ยนเพลงนั่นเองครับ ถ้าแตะสามครั้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเข้าสู่โหมดของ Google Assistant นะครับ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเพลงได้นะครับ หรือว่าสั่งงานต่างๆของ Google ได้หมดเลยนะครับ ถ้าสมมติต้องการเอาเพลงออกหรือหยุดเพลงนะครับ ก็ต้องดึงหูฟังหยุดไปเท่านั้นเองครับ ถึงจะให้เพลงหยุดได้นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการใช้ในการสนทนานะครับ ด้วยความว่าหูฟังตัวของ OPPO นะครับ Enco W สามสิบเอ็ด เนี่ยจะมีไมโครโฟนทั้งอยู่ด้านล่าง แล้วก็อยู่ที่ตรงใบหูนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มีเกิดระบบ noise cancelling นะครับ สามารถตัดเสียงพูดหรือเสียงลมเนี่ยออกได้ค่อนข้างดีนะครับ ในราคาที่เรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายมากขึ้น ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เห็นเขาบอกว่าเคลมว่าอึดพอสมควรเนี่ย แต่ว่ายังอึดไม่เท่ากับตัวของ Enco Free นะครับ แต่ก็สมราคาตัวของหูฟังรุ่นนี้อยู่นะครับ เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ คู่แข่งโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างเช่นตัวของ Realme Buds Air นะครับ ซึ่ง Realme Buds Air นั้นรูปร่างจะเป็นเหมือนกับ AirPods ทั่วไปนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ตัวนี้จะใส่ได้แน่นแล้วก็เหมาะกับการออกกำลังกาย adventure ได้มากกว่านะครับ อย่างไรก็ตามถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะกดซื้อผ่านทางของ OPPO Brand Shop ที่ออนไลน์ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นั้นหน้าร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็ใครที่จะซื้อนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ออนไลน์เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าหน้าร้านเปิดก็คือไปซื้อที่หน้าร้านได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่น่าเสียดายครับ ของแถมตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้แถมกับตัวของ มือถืออย่างตัวของ OPPO Reno สาม Pro นะครับ ถ้าแถมกับ Reno สาม Pro นี่ก็โอเคเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปรีวิวของหูฟัง OPPO Enco W สามสิบเอ็ด ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พูดคุยผ่านคอมเมนต์กันข้างล่างหรือใน facebook dot com slash bigglive ก็ได้ครับ